โนม เจ้าชายแห่งผืนดิน การเดินทางจากอาณาจักรไปถึงป่ามหัศจรรย์เป็นระยะทางที่ยาวไกล ทั้งสองต้องใช้เวลาเดินทางถึง2 วัน ดังนั้นพวกเขาจึงมีเวลาแค่5 วัน ในการค้นหาสถานที่ที่ต้นโคลเวอร์วิเศษจะงอกขึ้น ถ้าอย่างนั้น พวกเขาจะมัวมาเสียเวลาอยู่ไม่ได้ ทว่าอัศวินทั้งสองกลับตัดสินใจที่จะพักตลอดทั้งคืนก่อนที่จะเริ่มการค้นหา ทั้งคู่แยกกันเดินทางและไม่ได้เจอกันในเวลาที่หยุดพักเป็นช่วงสั้นๆเพื่อให้น้ำกับม้าของตน ทั้งสองจึงไม่รู้ว่าอีกคนนั้นอยู่ณที่แห่งใดในป่า ป่ามหัศจรรย์เป็นสถานที่ที่มืดมาก แม้แต่ตอนกลางวันก็มืด เพราะต้นไม้ขนาดใหญ่ขึ้นหนาทึบ จนแสงแดดแทบไม่อาจส่องผ่านไปถึงพื้น และคืนนั้นก็เป็นคืนที่มืดสนิท ทั้งยังเหน็บหนาวและเงียบสงัดอีกด้วย แม้ว่าตอนนั้นสิ่งที่อาศัยอยู่ในป่ามหัศจรรย์จะรู้สึกได้ว่ามีผู้มาเยือนใหม่แล้วก็ตาม เช้าตรู่วันต่อมา น็อต ซึ่งตัดสินใจแน่วแน่ที่จะหาต้นโคลเวอร์ให้พบก็คิดว่า ต้นโคลเวอร์วิเศษจะต้องงอกขึ้นที่พื้น ใครเล่าที่จะเป็นผู้รู้จักพื้นที่ทั่วทุกตารางนิ้วในป่ามหัศจรรย์ ง่ายมาก ก็เจ้าชายแห่งพื้นดินนะสิ ซึ่งนั่นก็คือโนมนั่นเอง โนมอาศัยอยู่ใต้พื้นดิน สร้างทั้งทางเดินและทางเชื่อมใต้พื้นดินทุกซอกทุกมุมในป่ามหัศจรรย์ เขานี่แหละ ที่จะบอกเขาว่าต้นโคลเวอร์วิเศษ4 ใบจะงอกขึ้นที่ตรงไหน ดังนี้แล้ว น็อตอัศวินม้าดำและเสื้อคลุมดำจึงถามกับสิ่งมีชีวิตแปลกๆทั้งหลายที่พบระหว่างทางว่าจะพบโนมได้ที่ใด จนกระทั่งสุดท้ายก็ได้พบกับโนม เจ้าต้องการอะไร โนมถาม มีคนบอกว่าเจ้าตามหาข้าอยู่ทั้งวัน ใช่แล้ว น็อตตอบรับขณะลงจากม้าศึก ข้ารู้มาว่าในอีก5 คืนจะมีต้นโคลเวอร์วิเศษ4 ใบงอกขึ้นที่ป่าแห่งนี้ ต้นโคลเวอร์จะงอกได้ก็แต่บนพื้นดินเท่านั้น ดังนั้น เจ้าซึ่งเป็นเจ้าชายแห่งพื้นดินก็ย่อมต้องรู้ว่ามันจะขึ้นณที่ใด เจ้าเป็นคนเดียวที่รู้จักพื้นที่ใต้ดินในป่าอันกว้างใหญ่ไพศาลแห่งนี้ทุกตารางนิ้ว เจ้าย่อมจะรู้จักรากของพืชพันธุ์ทุกชนิดที่มีอยู่ในป่าแห่งนี้ดีกว่าใครๆ หากต้นโคลเวอร์จะงอกขึ้นในอีก5 คืน เจ้าก็น่าจะเห็นรากของมันแล้ว บอกข้าสิว่ามันอยู่ที่ไหน โนมครุ่นคิด เจ้ารู้ดีเท่าๆกับข้า น็อตกล่าวต่อ ว่าต้นโคลเวอร์วิเศษนี้จะให้โชคที่ไม่มีที่สิ้นสุดกับอัศวินเท่านั้น ดังนั้นมันไม่มีค่าอะไรสำหรับโนมอย่างเจ้าเลย แล้วก็ไม่มีค่าอะไรสำหรับสิ่งที่อาศัยอยู่ในป่ามหัศจรรย์นี่เลยด้วย บอกข้ามาเถอะว่ามันจะงอกขึ้นที่ไหน ข้ารู้นะว่าเจ้ารู้ ข้ารู้จักอำนาจของต้นโคลเวอร์วิเศษ4 ใบนี้ และข้าก็รู้อยู่ว่าโชคที่ไม่มีที่สิ้นสุดของมันจะให้ประโยชน์กับอัศวินที่ครอบครองไว้ได้เท่านั้น แต่ข้ายังไม่เห็นรากของมันที่ไหนเลยในป่าแห่งนี้ ยิ่งไปกว่านั้น ก็ไม่เคยมีต้นโคลเวอร์ขึ้นในป่ามหัศจรรย์เลย เป็นไปไม่ได้หรอกที่ต้นโคลเวอร์นั่นน่ะจะงอกขึ้นที่นี่ คนที่บอกเจ้าเช่นนี้ได้หลอกเจ้าแล้วล่ะ โนมตอบ ไม่ใช่เจ้าหรอกหรือที่หลอกข้าน่ะ เจ้าคงยังไม่ได้บอกกับอัศวินซิดที่ขี่ม้าขาวสวมเสื้อคลุมขาวไปแล้วหรอกนะ ว่าต้นโคลเวอร์วิเศษจะงอกขึ้นที่ไหน น็อตถามอย่างท้าทาย ข้าไม่รู้ว่าเจ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไร ข้าไม่รู้ว่าซิดเป็นใคร แล้วก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนบอกเรื่องเหลวไหลอย่างนี้กับเจ้า ในป่าแห่งนี้ไม่เคยมีต้นโคลเวอร์แม้เพียงสักต้นเดียว แค่แบบ3 ใบก็ยังไม่เคยมี พูดง่ายๆก็คือต้นโคลเวอร์ไม่ขึ้นในป่านี้ เพราะว่ามันขึ้นไม่ได้ ฉะนั้นอย่ามากวนใจข้าอีก ข้าอยู่ที่นี่มากว่า150 ปีแล้ว และไม่เคยมีใครมาถามคำถามโง่ๆขนาดนี้กับข้ามาก่อนเลย ลากันที อัศวินน็อตจึงตัดใจว่าคงถามต่อไปไม่ได้ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ข้าพบคนที่ไม่คู่ควรกับข้า เขาคิด ดังนั้นเขาจึงขึ้นม้ากลับออกไป และเลือกที่จะรอให้ถึงวันรุ่งขึ้น แต่ทั้งนั้นทั้งนี้แล้ว บางทีโนมอาจพูดถูก และเมอร์ลินอาจจะจำสถานที่หรือวันผิดไปก็เป็นได้ ในขณะที่เขาขี่ม้าสีดำของเขาออกห่างจากโนมไป น็อตก็เป็นเหมือนกับคนที่มีคนบอกเขาว่าโชคของเขานั้นไม่มีทางเกิดขึ้นได้เอง แล้วเขาก็รู้สึกกลัวขึ้นมา แต่สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือการแทนที่ความกลัวด้วยความไม่เชื่อ ไม่มีทางเป็นอย่างนั้นหรอก นั่นคือสิ่งที่น็อตคิดอยู่พอดี ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจเพิกเฉยต่อสิ่งที่โนมบอกไว้ พรุ่งนี้จะไม่เหมือนกับวันนี้ และไม่แน่ โชคอาจจะรอข้าอยู่ที่อื่นก็ได้ น็อตคิด ส่วนทางซิดอัศวินเสื้อคลุมขาวนั้น ในเช้าวันที่3เขาก็มีความคิดเช่นเดียวกับน็อตพอดี ซิดรู้เช่นเดียวกันว่า โนมเป็นผู้เหมาะสมที่สุดที่จะถามหาว่าต้นโคลเวอร์วิเศษจะงอกขึ้นที่ใด เขาใช้เวลาวันนั้นทั้งวันตามหาโนม ถามสิ่งที่อาศัยอยู่ในป่าทุกตัวตนที่เขาพบตามทาง และในที่สุดเขาก็ได้พบกับโนมเพียงไม่กี่นาที หลังจากที่น็อตจากไป โดยทิ้งให้โนมบ่นพึมพำอยู่ที่หน้าทางเข้ารูของเขา ซึ่งมีทางเดินเข้าออกซับซ้อนจนนับไม่ถ้วน ท่านคือโนมแห่งป่ามหัศจรรย์ที่คนเรียกกันว่าเจ้าชายแห่งพื้นดินใช่หรือไม่ ซิดถามขณะที่ลงจากหลังม้า ใช่แล้วแม้ผู้อย่างรู้มาอีกคนละ แล้วเจ้าต้องการอะไรล่ะ คือข้ารู้มาว่าในอีก5 คืนจะมีต้นโคลเวอร์วิเศษ4 ใบงอกขึ้นในป่านี้ และข้าก็คิดว่า ซิดไม่ทันได้พูดต่อให้จบประโยค โนมก็หน้าแดงขึ้นมา อัดลมหายใจเข้าเต็มปอดและกระพุ้งแก้มราวกับว่ามันจะระเบิดออกมา วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับต้นโคลเวอร์วิเศษบ้านี่นะ โนมตะโกนด้วยความโกรธจัด เขาบอกกับอัศวินอีกคนนึงไปแล้วว่าไม่มี และไม่เคยมีต้นโคลเวอร์นำโชคในป่าแห่งนี้ ต้นโคลเวอร์ขึ้นที่นี่ไม่ได้ คนที่บอกพวกเจ้าเนี่ยน่ะเข้าใจผิด ไม่ก็คงหลอกพวกเจ้าเล่น หรือดื่มน้ำเมามากเกินไป ทางที่ดี พวกเจ้ากลับปราสาทไปเสีย หรือไปช่วยหญิงสาวที่กำลังตกอยู่ในอันตรายจะดีกว่า ขืนอยู่ที่เนี่ย ก็รังแต่จะเสียเวลาพวกเจ้าเปล่าๆ ในตอนนั้นเอง อัศวินซิดก็ตระหนักได้ว่าจะต้องมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้น ตามคำพูดของเมอร์ลิน ในป่านี้จะมีต้นโคลเวอร์วิเศษงอกขึ้น แต่ตามคำพูดของโนมนั้น เป็นไปไม่ได้ที่ในสภาวะตอนนี้จะมีต้นโคลเวอร์งอกขึ้นที่นี่ อาจเป็นไปได้ว่าทั้งคู่นั้นพูดความจริง แต่ความจริงของทั้งสองคนนั้นต่างกัน บางทีการตามหาต้นโคลเวอร์ต่อไปอาจจะเสียเวลาเปล่า หากในสภาวะเช่นนี้ ต้นโคลเวอร์ไม่อาจงอกขึ้นได้จริงดังที่โนมพูด เขาก็จะต้องหาว่ายังขาดอะไรไปเล่า ที่จะทำให้ต้นโคลเวอร์งอกขึ้นมาได้ ซิดจึงถามโนมพลางปลอบให้สงบลง ช้าก่อน ช้าก่อน ท่านว่าไม่เคยมีต้นโคลเวอร์ขึ้นในป่ามหัศจรรย์เลยใช่ไหม ไม่มี ไม่เคยมีเลย โนมตอบฮึดฮัดด้วยความโกรธ ขณะเดินลงรูซึ่งเป็นบ้านของเขาเข้าไป อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปท่าน ขอร้องเถอะ ช่วยอธิบายให้ข้าฟังทีเถอะว่าเพราะอะไร ข้าอยากรู้ว่า เพราะอะไรต้นโคลเวอร์จึงไม่เคยงอกขึ้นในป่านี้ โนมหันกลับมาและอธิบายว่า เป็นเพราะดินน่ะสิ แน่อยู่แล้วว่าเป็นเพราะดิน ไม่เคยมีใครมาปรับหน้าดินนี่เลย ต้นโคลเวอร์ต้องการดินที่ใหม่และร่วนซุย และดินในป่าเนี่ย ก็ไม่เคยมีการพลิกหน้าดินหรือว่าพรวนดินเลย ดินมันแข็งเกาะกันเป็นก้อน และอย่างเงี้ย เจ้าจะให้ต้นโคลเวอร์งอกขึ้นมาแม้สักต้นได้ยังไงกัน ถ้าเช่นนั้น โนม เจ้าชายแห่งพื้นดิน หากแม้ว่าข้าอยากมีโอกาสเพียงสักครั้ง แม้จะเป็นครั้งเดียวก็ตามที ให้มีต้นโคลเวอร์ขึ้นสักต้นในป่านี้ ข้าก็จะต้องปรับหน้าดินใหม่ เปลี่ยนดินอย่างนั้นเหรอ ซิดถาม แน่ละสิ เจ้าไม่รู้หรอกเหรอว่า เราจะได้สิ่งใหม่ๆมาก็ต่อเมื่อได้ทำสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นเท่านั้น หากดินไม่เปลี่ยน ทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมต่อไป นั่นก็คือจะไม่มีต้นโคลเวอร์ใดสามารถงอกขึ้นมาได้ และท่านรู้ไหมว่าจะหาดินที่อุดมสมบูรณ์ได้ที่ไหน โนมซึ่งได้เดินลงรูไปแล้วครึ่งตัว และมือก็กำลังจะปิดประตูไม้ ก็ยังมีแก่ใจตอบซิดว่า มีดินที่สดและอุดมสมบูรณ์อยู่บ้างในอาณาจักรของพวกคลาว ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่นัก ดินนั่นน่ะเป็นดินดี เพราะพวกเขาซึ่งเป็นวัวแคระถ่ายมูลกองทับถมกันบนดินนั่น นั่นล่ะ ดินที่ดี อัศวินซิดขอบอกขอบใจโนมเป็นการใหญ่ เขาขึ้นม้าขาวไปอย่างกระตือรือร้น และควบม้าไปยังดินแดนของพวกข่าวโดยไม่รีรอ ซิดรู้ว่ามันมีความเป็นไปได้น้อยมาก แต่อย่างน้อยเขาก็ยังมีความคืบหน้าบ้างแล้ว กว่าซิดจะไปถึงดินแดนของพวกข่าวก็มืดแล้ว เขาหาดินที่โนมพูดถึงได้ไม่ยาก มันเป็นดินสด ร่วนซุยจริงๆ และแน่นอนว่ามีปุ๋ยอุดมสมบูรณ์ แต่เขานำกลับไปได้แค่เต็ม2 ถุง ซึ่งเป็นภาชนะอย่างเดียวที่ติดมากับม้าเท่านั้น แต่มันก็เพียงพอสำหรับแปลงดินขนาดเล็กสักแปลงหนึ่ง จากนั้นอัศวินซิดก็ตรงไปยังป่าแถบที่เงียบสงบ ไกลจากบริเวณที่มีฝูงสัตว์อาศัยอยู่ พร้อมกับถุงที่ใส่ดินใหม่นี้ด้วย เขาพบที่ที่เห็นว่าเหมาะสม และจัดการถอนหญ้าและวัชพืชที่มีอยู่ออก จากนั้นเขาก็กลับหน้าดินและเอาดินเก่าออก ดินที่ไม่เคยได้รับการปรับเปลี่ยนเลย ดินที่มีอยู่แต่ไหนแต่ไร และสุดท้ายเขาก็นำดินใหม่ไปลงตรงแปลงดินนั้น เมื่อเสร็จแล้วเขาก็เข้านอน เขามีเพียงดินสำหรับแปลงดินขนาดไม่กี่คืบ ที่ตรงนั้นจะเป็นที่ที่ต้นโคลเวอร์วิเศษจะงอกขึ้นมาหรือไม่ หากคิดตามหลักความเป็นจริง ก็คงจะเป็นไปได้ยากมาก ที่เขาจะมีโชคถึงเพียงนั้น ที่มีกี่คืบในหมื่นๆไร่ ก็เหมือนกับมีความเป็นไปได้แค่1 ในล้าน แต่ถึงยังไงก็ตาม สิ่งหนึ่งที่แน่ๆก็คือ เขาได้ทำอะไรที่ต่างไปจากสิ่งที่ทำกันมาในป่านี้ ถ้าไม่เคยมีต้นโคลเวอร์ ถ้าไม่เคยมีใครเคยเจอมัน ก็เป็นเพราะว่าทุกคนที่พยายามหามันทำสิ่งที่เหมือนๆกันมาโดยตลอด สิ่งที่คนทุกคนทำกันในฐานะอัศวินที่ดี เขารู้ว่าการทำสิ่งที่แตกต่างคือก้าวแรกสำหรับการได้มาซึ่งสิ่งที่ไม่เหมือนเดิม กระนั้นเขาก็รู้ว่ามีโอกาสน้อยเหลือเกินที่ต้นโคลเวอร์วิเศษ4 ใบจะงอกขึ้นมาตรงที่ที่เขาได้เลือกเอาดินดีจำนวนไม่มากที่มีมาลงพอดี แต่อย่างน้อยที่สุด เขาก็รู้แล้วว่าทำไมถึงไม่มีต้นโคลเวอร์ แล้ววันรุ่งขึ้น เขาก็อาจจะรู้มากขึ้น เขาแน่ใจเช่นนั้น ซิดนอนเอาศีรษะหนุนกับพื้น มองดินที่เพิ่งลงไว้ใหม่ เขาคิดว่าโนมพูดความจริงในแบบของเขา ส่วนเมอร์ลินก็บอกความจริงในแบบของเขาเช่นกัน เป็นความจริงสองประการที่ดูเหมือนจะขัดกัน แต่หากทำอย่างที่เขาทำ คือนำดินใหม่มาลงบนพื้นดินเดิม ความที่ดูเหมือนจะขัดกันก็หมดไป ในอดีต ถึงแม้จะไม่มีต้นโคลเวอร์ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าในอนาคตนั้นจะมีไม่ได้ ยิ่งตอนนี้ สภาพดินก็ไม่เหมือนเดิมแล้วด้วย เขาคิด เขาผล็อยหลับขณะจินตนาการว่า ต้นโคลเวอร์งอกขึ้นท่ามกลางดินใหม่ที่เขาได้ลงไว้ การวาดฝันเช่นนี้ช่วยทำให้เขาลืมไปได้ว่า โอกาสที่บริเวณนั้นจะเป็นจุดที่ต้นโคลเวอร์วิเศษจะงอกขึ้นมานั้นมีไม่มากนัก พระอาทิตย์ตกดินแล้ว เหลืออีกแค่4 คืนเท่านั้น
กฎแห่งความโชคดีข้อที่ 3 หากตอนนี้คุณไม่มีโชคดี บางทีอาจเป็นเพราะสภาพแวดล้อมยังเป็นสภาวะเดิมๆ เพื่อให้โชคดีมาเยือน คุณจำต้องสร้างสภาวะใหม่ๆให้เกิดขึ้น